ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เปิดดวง สิบสอง ราศี ดวงของชาวราศีเมถุน ดวงเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอช้างเปิดดวง สิบสอง ราศี เดือนพฤษภาคม ใครดวงดีรอบด้าน การงานก้าวกระโดด เสน่ห์แรง มีโอกาสเจอคู่ หมอช้างเปิดดวงชะตาที่สุดของเดือนพฤษภาคม ราศีดวงดีรอบด้าน มาแรงสุดเรื่องโชคลาภ ราศีมีข่าวดีการเงิน ราศีการงาน อุปสรรคปัญหาคลี่คลาย ราศีถูกหลอก ถูกโกง เสียเงิน ไม่ควรเสีย เมื่อเร็วๆนี้หมอช้างทศพรศรีตุลา ได้ออกมาเผยดวงของ สิบสอง ราศีในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยหมอช้างเปิดดวงชะตาเดือนพฤษภาคม หลังดาวพฤหัสย้าย ทั้ง สิบสอง ราศีจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีเมถุน เป็นเดือนวางแผนตั้งรับให้ดี จังหวะดวงดาวอาจจะไม่ส่งผลดีมากนักค่ะ เตือนในเรื่องของสุขภาพ อย่าใช้ชีวิตหักโหม ดูแลเอาใจใส่สุขภาพให้เป็นพิเศษนะคะ อะไรเราดูแลป้องกันรักษาได้ ให้รีบทำค่ะ และดูแลสุขภาพตนเองแล้ว ต้องดูแลคนในครอบครัวด้วยนะคะ ญาติผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการงาน ถ้ามีโอกาสเดินทาง ดวงเดือนนี้จะไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้ายังอยู่กับที่ ต้องระวังเรื่องการสื่อสาร การเจรจา ปัญหากับผู้ใหญ่ ความวุ่นวาย ในเรื่องของการทำงาน จะเกิดขึ้นได้จากการตัดสินใจค่ะ และในเรื่องของการเงิน อะไรแปลกๆต้องระวังค่ะ มีโอกาสถูกหลอก ถูกโกง เสียเงินไม่ควรเสีย และเรื่องของความรักให้โฟกัสเรื่องงานมากกว่านะคะ เพราะถ้าเราหงุดหงิดจากเรื่องงานก็อาจจะเป็นประเด็นทำให้มีปัญหากับความรักได้ค่ะ แต่อย่าเพิ่งกังวลไปเลยนะคะ เดือนหน้าราศีเมถุนจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ